มาไอ้ทีมา
เอานี้ก่อน
อืมตำกาบกล้วยนะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ปาโต อืม เมนบุเอที เมนบุเด
เอาอันหกจงกันฮีเลยกี่ดอก
อืมมาสูงวะสูงวะ
ไหนช้อน
อืม
หมอแอมฮะคนละเนาะ
อืม
เผ็ดขนาดเนาะ
อืม
หึ
อ่า
เป็นไรล่ะเนี่ย
อืม
อืมปลาแห้งแอมนะ
อืม เดี๋ยวไปช่วยกันห้อง
ไม่เป็นไร
อืมเดี๋ยว
อืม นี่ข้าวค่อย
อืม อืม
นี่ปลาแห้งแอมเผ็ดขนาดเนาะ
อืม
แซ่บเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม
แซ่บหลาย ไปเลยเด้อ
ตำกาบกล้วยเอฟ ซี อืม เอฟ ซี เคยกินหรือเปล่าครับตำกาบกล้วย
อร่อยดีนะเยอะเยอะเยอะ
อืม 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 อืมอืม โอเค อืม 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 อ่ะ โอเคดิ อืม อ่ะ อ่ะอืม ส่งวะส่งวะครับผม อืม อ่ะ
แอมฮะจัดจานเลยแอมฮะ
อ่ะ ฮะ
กินอิ่ม
พอพอแล้ว
ฮะ
พอ ให้มันส่งบะสิดอก อ่ะ
เผ็ดขนาดหรอปะ
อืมพอดี
กินหรือเปล่าปลาแห้ง
บ่
ค่อยไม่ได้ค่อยไม่ได้ทอดนะ
เออดิบบ่
ค่อยเวฟเอา
เออนะ อืม
อืม
อืม เอฟ ซี เคยกินตำกาบกล้วยไปทีละเนี่ยก็เอากาบมันมาปอก
อืม
เนาะ โบราณเขาใส่ มดแดงเนาะใส่ส้มส้มมดแดง นี่เด็ด
พี่มหา
ฮะ
ไม่มีปลาแดกตอน
อืม
เนาะ
เออ นี่กินน้ำเผ็ดกับน้ำร้อนจบเลย เออ
เยอะเจ้าฮะเยอะ
อืม ครับผมเดี๋ยวก็ซัดคนเดียวเดี๋ยว
อืมของมากเนาะ
อืม
เมื่อเช้านี้ค่อยก็กินส้มตำ
อืม ตำตะไคร้ตำ
อืม
กาบกล้วย
เยอะจะมีกับเยอะ
แล้วก็ตำอะไรวะตำ ตำหลายอย่างเนาะที่ตำอีสานอีสานเรา เอ้ย เนี่ย
พี่มหามันต้องตำหมุนกว่านี้
พอดี
ฮะ
มุนมุนไม่อร่อยนี่แหละ
เหรอ
จะเคี้ยวนะอืม ถ้ามุนเอาเอาในมันอ่ะเอาใน มันไม่อร่อยมุนอ่ะ แบบนี้ชอบนี่แหละอร่อย
บอก
อืม
เจ้าไม่กินแล้วบอก
เดี๋ยวนี้ก็ยุ่งเก็บเนาะ
กินให้
เออ
ห่วงนะ
อืม อืม
ตอนเด็กน้อยกินทุกวัน
อืม อืม
จัดเมนูเด็ดกับพี่บ่าวสองคน
อืม
อืมลืมเปิดช่างอะไรได้ อืม
ตั้ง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  ตั้งตั้ง
เจ้าเดือเจ้าอืม
ตั้งตั้งเอ้ย สูงวะสูงวะ
เจ้าอย่าห้องเด้อ
เออ รู้ยัง
เออ
อืม
ไอเอกล่ะ
อ่ะอืม นะ
ฮะสองทุ่ม
โอ้เดี๋ยวเอาจริงเนาะ อืม
ของมากเนาะ
สัตว์ไปสามสามจองผม
หูจับ
รู้เรื่องอืม ไม่กินน้ำร้อนอีก
เจ้าต่อรู้เรื่องก็ก็ได้
นะ เนี่ย
จะกินเผ็ดโพดแห้งเอ้ย
โอเคครับผมครับรอครับสวัสดีครับ โคเซกจัด